สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะมื้อนี้พอๆกับอ้ายต๊ะChannel อีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ตาพาพี่น้องมา เผาปลากินกันเนาะครับเนาะ เป็นปลาคอปลาช่อนเนาะครับโตงามๆเนาะครับสิเผามื้อนี้ตาจะปั้น ดินเหนียวเผาปลาช่อนเผาดินเหนียวเนาะครับ มาลุยกันเลยครับพี่น้องเดี๋ยวสิ พาพี่น้องเฮ็ดไปไวๆ อันนี้ตาสิโปะเกลือจักหน่อยนะครับเนาะ เพื่อเพิ่มรสชาติ เพื่อให้มีรสชาตินิดหน่อยโปะเกลือไป แล้วก็อยู่ในโตปลาเนี่ยตายัดตะไคร่นะครับ ยัดตะไคร่ใบมะกรูด ครับ เพื่อดับกลิ่นคาวอันนี้ไอ้ตาขอ เอาลงก่อนนะครับ เมืองดินเหนียวพี่น้องโอ้ยเหนียวอีหลีมื้อนี้ใส่มือลุยเลยล่ะ ครับ โอ้ย เหนียวอย่างแห้ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเร็วๆเลยนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา โปะเข้าไป โอ้ย ดินเหนียวกับเหนียว สุดยอด นะครับ โอ้ยครับผมพี่น้องหลังจาก ที่เฮา ปั่นมาแล้วนะครับครับเผากันไฟแห้งๆแบบนี้เลย ใส่กันเลยครับ โอ้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องบางหันนี่อยู่ดีๆกล้องไอ้ตากระดับไปนะครับ เผากันเดือดๆเลย ไฟแห้งๆเลย มาลุ้นกันนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิได้กินบ่ ครับ ไอ้ตาก็บ่มั่นใจคือกันนะครับ ว่ามันจะกินได้บ่ ค่อยลุ้นกันครับพี่น้องครับผมพี่น้องครับหลังจากไอ้ตา เผาไปประมาณสัก20 นาทีนะครับ ไฟก็ดับแล้วปล่อยให้มันอุ่นเดี๋ยวเอาลงไปว่างให้มันอุ่นจักหน่อยเดี๋ยวเฮาไป กินกัน นะครับพี่น้องครับ ไปลุ้นกันครับว่ามันจะกินได้บ่นะครับ ไปกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับอ้ายต๊ะChannel สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะมื้อนี้ มาพี่น้องเฮามาลุ้นกัน เบิ่งหลังจากที่ไอ้ตาเผามาแล้วนะครับปลาตัวบักใหญ่เฮามาแกะกันเลยครับโอ้ว่ามันเย็นแหละยังร้อนๆอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ว่ามัน หนังอีแขะโอ้ กินได้บ่น้อครับพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันครับ เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง โอ้มันยังห่อนอยู่ครับพี่น้องเอ้ย แกะดินเหนียวออกเนาะครับ เบิ่ง โอ้ยเนื้อ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย แกะเปลือกออกเลยเนาะครับเนาะ เบิ่ง แต่ก็ต้อง ระวังดินที่เป็นเหนียวบ่ดีเพิ่นจะคูออกเนาะครับเนาะ เบิ่งเบิ่ง โอ้คันเผาได้ดีๆนะพี่น้อง ไอ้ อิหยังล่ะ เกล็ดเพิ่นนี่จะหลุดออกไป กับดินเหนียวเลยนะครับ ถ้าใจเย็นจังหน่อยไอ้ตาฝ่าวแกะเร็วโพดเนาะครับ หิว หิวครับพี่น้องหิว เบิ่ง เนื้อกำลังนุ่มๆเลยครับนี่ หอมครับพี่น้องหอม บ่คือกันกับ เฮาย่างธรรมดานะครับ อันนี้มันจะ พวกเครื่องก็จะตลบอบอวนอยู่ในนี้เนาะครับเนาะ หวาน เบิ่ง คักหลายเด้พี่น้องโอ้ยเนื้อเบิ่งแหน่ ก็จะกิน ลำบากแหน่จักหน่อยครับพี่น้องแต่ว่า มันจะโอ้ได้รสชาติอีหลีนะครับ เปลือก เหนียวนุ่ม แค่จับก็รู้เลยนะครับ แกะส่วนหัวก่อน เปิดฝา เปิดออกไปเลย เบิ่ง เข้าในจานละบาดนี่ มาพี่น้อง แซ่บๆก็ไอ้ตะบ่ต้องอีหยังมากมายหรอกครับไอ้ตะคนบ้านๆใส่กันแบบนี้แหละ กินกันแบบ ง่ายๆได้รสชาตินะครับ ขออนุญาตล้างมือก่อนจักหน่อย มาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ ใส่กับ น้ำจิ้มแจ่ว ปลาร้า มะนาวเปรี้ยวๆหน่อยนะครับโอ้ย สุดยอดสุดยอดหลาย ใส่กับข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าครับพี่น้องครับ ข้าวเหนียว อุ่นๆบ่ห่อนแห้ง อุ่นๆครับพี่น้อง โอ้ มา แซ่บๆน้ำกันครับ เนื้อนี่มัน เหนียวหนุบเลยนะครับพี่น้องครับ ขออนุญาต กินยากทานยากในจังหน่อยครับแต่ว่า แซ่บอีหลี ผักก็บ่ได้แนะนำนะครับ หลายคือเก่า ไอ้ตาอยากบอก พี่น้อง มันบ่คือกันกับเฮาปิ้งเฮาย่างธรรมดานะครับเหนียวนุ่มดีอีหลี เบิ่งพุ่นน่ะดึงออกมาเป็นแผ่นเลยครับนี่เหนียวเหนียวนุ่มๆติดมือ เนื้อมันบ่ยุ่ยนะครับ ปลาคอ ปลาช่อนสดสด ลองเบิ่งครับพี่น้องลองเบิ่ง โอ้เสียดายเด้ ต้องเอาให้หมดครับ สุดยอด น้ำจิ้มราดลงไปเลยนะครับเนาะ ข้าวเหนียวก็ สุดยอดที่กัน เหนียวได้ใจที่กัน เบิ่งพี่น้องชิ้นใหญ่ๆนี่ นะครับ ใส่กับน้ำจิ้ม มีกลางอยู่หน่อยนึงครับ ออกไปก่อน จักสิแกะหม่องใดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ขออนุญาตแกะข้างนอกนะครับ เบิ่ง โอ้ย หม่องนี้เพิ่นบ่ ทันเย็นปานใด พี่น้องเอ้ย บ่แม่นพี่น้องสิแนมเห็นแต่กองดินติ เบิ่ง เอาส่วนเกินมันออกไป นะครับหมูย เนื้อใน คักหลาย อันนี้ ใส่มันนี่ เด็กน้อยเพิ่นบ่ให้กินเด้อครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า โอ้ยเนื้อพี่น้องเอ้ย ช่วงท้องจะมีก้างอยู่เล็กน้อยเนาะครับ น้ำจิ้ม แจ่วปลา นะครับ โอ้ยอ่อนสั่นเนื้อปลาพี่น้องเอ้ย เนื้อปลากันนุ่มๆน้ำจิ้มกับแซ่บนัว ย้ำอีกพี่น้องย้ำอีก นี่บ่ได้ตั๋วกันครับพี่น้อง เมนูนี่พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งอุ้ย เนื้อมันนุ่มมันหอมได้ใจอีดีครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันต้องใส่เวลาในจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็สิเฮ็ด กินสิ่งยากๆแน่ นั่งกินใจเย็นๆอยู่บ้านเนาะครับ ถ้านั้นบ่รีบบ่ร้อนคือไอ้ตาไทยคลิปบ่ แซ่บครับแซ่บ สุดยอดเลยล่ะ เบิ่ง จะมีกลางอยู่ช่วงท้องจักหน่อยเนาะครับ ขอโทษขออภัยครับ โอ้ยข้าวเหนียวติดมือพี่น้องเอ้ย ข้างล่างบ่ต้องแกะนะครับ เอาสันแถเอา ฮ้อนหลายครับพี่น้อง ดื้อหัว ม้างหัวเนาะครับ เบิ่งเนื้อแก้ม ทีแรกแต่ว่าจะกินหมดบ่น้อครับว่า โอ้ แต่ว่ามันแซ่บอีหลี ข้างล่างนี่สิกรอบแหน่หน่อย แต่ย่างโดนโพด สิแกะออกจากเปลือกยาก เสียดายพี่น้อง จากที่ตัวใหญ่ๆที่แรกว่าจะกินบ่หมดตอนนี้บ่ทันอิ่ม มีหม่องใดเหลือในบ้าน โอ้ คักหลายครับ เบิดแล้วครับพี่น้องโอ้เล่มยากเดี๋ยวไอ้ตาสิไปเล่มไปหลังกล้องแล้วครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดหลายครับพี่น้อง เป็น เมนูที่ไอ้ตาแนะนำเลยนะครับไอ้ตาบ่เคยได้กิน ปลาค่อปลาช่อนที่มันแซ่บแบบนี้ นะครับอันนี้เชื่อไอ้ตาได้เลย ลองเบิ่งครับลองเบิ่งพี่น้อง โอ้สุดยอด มื้อนี้ตา กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้อง สู่ผู้สุขคนนะครับที่ติดตามรับชม ที่ติดตามคอยให้กำลังแรงใจไอ้ตา เนาะครับฝากไอ้ตาไว้นำเด้อช่องน้อยๆครับพี่น้อง ซอยชมซอย เชียร์ ซอยแชร์นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ ไอ้ตาสู้ต่อไป ครับผมมื้อนี้ไอ้ตา ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ